คนอยากเสลออยากเป็นผู้บริหารอยากเป็นบอร์ดนั่นบอร์ดองค์กรโน้นองค์กรนี้เสลอ เราแบ่งหน้าที่กันแล้ว ส่วนตำรวจก็เหมือนกัน เขาให้คุณเป็นอะไรครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แล้วหน้าที่ของตำรวจคืออะไรครับดูแลความสุขทุกข์ของประชาชน ปราบปรามโจรผู้ร้ายไม่ใช่เสลออยากเป็นช่าง นะครับ มาคอยตรวจควันดำส้นตีนเถอะถ้ามึงอยากจะตรวจควันดำมึงก็ไปเรียนช่างแล้วมาทำงานขนส่ง มึงจะได้มาตรวจควันดำถ้ามึงอยากตรวจเยี่ยวตรวจแอลกอฮอล์มึงก็ไปเรียนหมอไอ้ชิบหาย แค่นั้นเอง ใช่ไหมแต่วันนี้มึงไม่รู้หน้าที่ เสือกมาตั้งด่าน ตรวจเยี่ยวไอ้ชิบหาย มันใช่หรือเปล่า อยากตรวจควันดำตรวจสภาพรถก็ไปอยู่ขนส่งเสือกเสลอมาเป็นตำรวจทำส้นตีนอะไร แต่แล้ววันนี้ประเทศนี้จะดีคือปฏิรูปตำรวจให้ตำรวจมีหน้าที่ปราบปรามโจรผู้ร้าย ไม่ต้องมาโบกรถบอกเลยเฮียอะไรหรอกครับนะใช้อาสาจราจร แล้วมึงไปทำหน้าที่นี่ตำรวจแม่งเยอะแยะหมดเช้าเช้าเสียกำลังเยอะแยะมานั่งคอยโบกรถทำไม ใช่ไหมพกปืนโบกรถมึงว่ามันตลกไหม พกปืนตรวจเยี่ยวไอ้ยิบหายพกปืนตรวจควันดำ พวกมึงสมองดีอยู่หรือเปล่าวะ ฮะ ใช่ไหมวันนี้ตำรวจไอ้สัตว์ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมือง ฮะ ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมือง ปล้นฆ่าข่มขืนปล้นร้านทอง นะครับการข่มเหงรังแกเกิดขึ้นที่โกปากซอยมาเฟียคุมซอยมาเฟียคุมคิวรถเต็มไปหมดไอ้ชิบหาย ไม่มีปัญญาปราบเว้ยบอลก็เพียบ ไม่มีปัญญาปราบแต่เสือกเสลอนะ มายืนโบกรถ มาตรวจเยี่ยวตรวจขี้ เห็นไหมครับ พวกมึงไม่รู้สึกอายกันบ้างเหรอวะ พกปืนไอ้สัตว์แต่ไม่เคยเลยครับที่จะใช้ปราบปรามโจรผู้ร้าย วันๆแม่งมานั่งไถพ่อค้าแม่ค้าริมถนน ไล่ล็อกล้อชาวบ้าน จ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างยืนเฝ้า ไอ้เหี้ยพวกมึงใช้สมองส่วนไหนคิดวะ ประเทศนี้แม่งวุ่นวายกับอันนี้พวกมึงไม่รู้หน้าที่ กูชำแหละให้ดูตีละแผนกเลย นะครับแล้วตำรวจนะครับวันนี้ตราบใดที่มียาบ้าเยอะอาชญากรรมเยอะโจรผู้ร้าย จับไม่ได้ มึงห่วยแตก แต่รถจะควันดำมันเป็นเรื่องความผิดของขนส่งมึงไม่ต้องเสือก ไม่ต้องเสือก ควันจะดำถนนจะพังช่างแม่งมันเป็นหน้าที่ของขนส่งเป็นหน้าที่ของกรมทางหลวง มึงอย่าเสือก มึงไปปราบโจรให้กูหน่อยกูต้องการให้ปราบโจร ใครจะเสพยามึงก็ต้องไปทลายแต่ไม่ใช่มานั่งตรวจเยี่ยวไอ้คนเสพยามันปลายเหตุถ้าไม่มีคนขายมันก็ไม่มียาให้เสพ มึงควรไปจับโรงงานผลิต ใช่ไหม ใช่ไหมนี่คือหน้าที่ตำรวจนะงั้นมึงดูที่พิจารณาที่ว่าวันนี้ทุกวันนี้ตำรวจมันทำงานแบบนี้หรือเปล่าไอ้ชิบหาย ต้องให้ด่ากันขนาดนี้ วันๆไม่ทำส้นตีนอะไรหรอกทะเลาะกับเด็ก ต่อมานะครับคนเป็นครูนะ ต้องมีหน้าที่สอนหนังสือ นะครับประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับให้ลูกศิษย์ เป็นคนดีมีความรู้ ไม่ใช่เปิดสำนักติว ใช่ไหมครูบาอาจารย์ที่แม่งแอบมาเปิดสำนักติวเนี่ยมึงว่ามันใช่ครูหรือเปล่า ถ้ามึงอยากเป็นติวเตอร์ก็ลาออกมาเปิดสำนักติว แค่นั้นเอง แต่ไม่ใช่ครูเป็นครูเสือกไปซื้อบริการ ทางเพศจากลูกศิษย์นี่จังไรอ่ะ ครูแม่งเอาลูกศิษย์ทำเมียเงี้ย จังไรไหมอย่างเงี้ย ถ้าเป็นที่ต่างประเทศมึงโดนยิงเป้าอยู่แล้ว โดนประหารชีวิตอยู่แล้วแต่เป็นประเทศนี้นะก็เลยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เด็กๆก็เลยไม่ได้ปลอดภัยนะ คนเป็นครูนะแล้วมึงซื้อบริการทางเพศจากเด็กนักเรียนเนี่ยมึงว่ามึงจังไรไหม นั้นครูเป็นที่สอนหนังสือครับ เด็กอยากได้ตังค์ก็มันก็เรื่องของเด็ก นะครับ เด็กอยากได้ตังค์ก็เรื่องของเด็กแต่มึงเป็นครูต้องรู้จักการยับยั้งชั่งใจ ถ้าทนไม่ไหวก็ลาออกจากครู ไปเป็นเฮียอะไรก็ไปเป็นนะครับตอนนี้มึงจะซื้อบริการทางเพศจากเด็กก็ไปลุ้นคุกเอาเองแล้วกันแต่ว่า ในความเป็นครูแล้วมีการละเมิดทางเพศกับเด็กเนี่ยครับ กูรู้ว่าที่ต่างประเทศนะครับครูผู้หญิงนะครับ มีเซ็กกับนักเรียนยังถูกโทษประหารนะครับ เพราะเด็กอายุยังไม่ถึงนะครับครูผู้หญิงนะ ยังถูกโทษประหารเลยนะ เพราะถือว่าความเป็นครู จะต้องรู้จักการยับยั้งชั่งใจ ไม่ว่าเด็กมันจะอวบมันจะอันอะไรก็แล้วแต่มันจะยั่วมันจะอะไรก็แต่ไม่มีสิทธิ์คุณเป็นครูนะครับคุณจะต้องยับยั้งชั่งใจให้ได้ ถ้าคุณยับยั้งชั่งใจไม่ได้คุณไม่เหมาะที่จะเป็นครู และคุณทำผิดในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่คุณต้องถูกโทษหนักที่สุด นะ นั้นต้องเข้าใจนะครับ เห็นไหมอ้าวอาชีพอะไรอีก อาชีพขนส่ง นะครับก็ดูแลรถใช่ไหมครับตรวจสภาพรถให้ดีครับไม่ใช่รถแม่ง ควันดำขโมงก็ยังจดทะเบียนได้อย่างนี้ ถ้ารถขนส่งควันดำขโมงจดทะเบียน มีรถมาวิ่งบนถนนมีทะเบียนเพิ่งต่อมาไม่กี่เดือนแล้วควันแม่งดำนี่คนที่ต้องถูกลงโทษคือคนที่ต่อทะเบียนให้ใช่ไหมครับ ตำรวจก็ไม่ต้องมานั่งตั้งด่านมึงจะตั้งหาพ่อมึงไงสัตว์ ในเมื่อทุกปีรถทุกคันนั้นก็ไปตรวจสภาพ ใช่ไหมเพื่อจะต่อทะเบียนถ้ารถมันสภาพไม่เหมาะจะวิ่งบนถนนมันก็ต่อทะเบียนไม่ได้แค่นั้นมึงจะมาตั้งด่านหาพ่อมึงไง แค่นั้นเองแล้วตอนต่อทะเบียนมึงก็อย่าให้รถที่มันควันดำต่อทะเบียนได้มันก็วิ่งไม่ได้แล้ว กูก็ไม่เข้าใจมึงจะมาตั้งด่านตรวจควันดำหาพ่อหาแม่ไอ้สัตว์หน้าแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยเดี๋ยววันไหนกูว่างๆกันนะ กูจะทลายดูนะกูบอกแล้วหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะอย่าให้กูเห็นอีกนะ ไอ้สัตว์วันนั้นกูนึกว่าติดเหี้ยอะไร นะตรวจควันดำมึงอย่าให้กูเจอนะมึงโดนทั้งกลุ่มแน่ ใช่ไหมครับ มึงไม่มีอะไรจะทำกันแล้วใช่ไหม นี่กูพูดแล้วนะ อย่าให้กูเห็นอีกนะ โอเคที่ผ่านมากูอาจจะไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเท่าไหร่แต่หลังๆกูเริ่มออกจากบ้านบ่อยขึ้น ดังนั้นอย่าให้กูเจอนะ กูจะลงไปถามนี่พวกมึงมาตรวจเหี้ยกันตรงนี้ หน้าห้างแฟชั่นไอแลนด์อย่าให้กูเจออีก เดี๋ยวเราได้สนุกกัน นะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำคือกับรถที่แม่ง ตรวจสภาพไม่ผ่านไม่ควรต่อใบขับไม่ควรจะต่อ นะ ถนนนิมิตใหม่ก็มีใช่ไหมแต่พอดีมันอาจจะเลยบ้านผมไปนะผมขับมาไม่เคยมีย่านหน้าแถวบ้านผมไม่มีนะ ถ้ามีเดี๋ยวจัดให้นะครับ ไม่รู้เรื่องนะครับ วันนี้ถ้าพวกมึงทำตามหน้าที่กันประชาชนก็มีความสุขแล้ว นี่มาตั้งเฮียอะไรกันนะมึงแค่มึงอย่าปล่อยให้รถที่แม่ง หมดสภาพต่อทะเบียนได้มันก็ไม่ต้องมานั่งตรวจไง แล้วพวกมึงแม่งหาแดกกันทั้งนั้นไอ้ชิบหาย ทั้งตำรวจทั้งขนส่งนะชั่วพอๆกัน นั้นเราแบ่งหน้าที่กันแล้วมึงควรจะรู้หน้าที่ ถ้าทุกคนทำตามหน้าที่อย่างที่ผมพูดมานะประชาชนก็มีความสุข
ในชีวิตของชายคนหนึ่ง เกิดมาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เกิดมาแล้วดีให้ได้ นักสู้เพื่อประชาชน